โอ้โห ห้ามทักว่าหน้าอ้วนนะ งอนนะ สวัสดีนะคะอรุณสวัสดิ์นะคะ อรุณสวัสดิ์จาก บ้านแม่จั่วใต้ตำบลแม่สุขอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะคะก็ เข้าหน้าหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะก็ที่บ้านตอนนี้หนาวแล้วนะคะอันนี้ก็ เวลาประมาณ 9 โมงกว่าๆเนาะ9 โมงกว่าๆเมื่อกี้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อของนะก็ อากาศเย็นลมเย็นแล้วนะคะก็มีลมเขาเรียกอะไรนะลมหนาวพัดมาเย็นๆแล้วนะคะ เฮ้ยนะคะตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่หน้าร้านนะคะก็ หน้าหนาวนี่มีความสุขดีมากอีเงินมาอย่างพี่นะ อีเงินเข้าบ้านนะ หมาตัวเอง ก็ เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะก็ตอนนี้อากาศเย็นมากตอนกลางคืนคือหนาวมากนะคะแต่ว่าในบ้านเนี่ยค่อนข้างอุ่นเพราะบ้านปิดไว้ตลอดนะคะแล้วก็มานั่งหน้าร้านนี้ก็ไม่ถึงกับหนาวมากนะแต่คือลม ร้านเราลมมันผ่านตลอดนะคะผ่านตลอดมันก็มีอากาศลมเย็นหนาวๆเข้ามาแต่หน้าหนาวนี่ก็คือ มาพร้อมกันนี่ ภูมิแพ้แล้วก็ไซนัสนะคะจมูกข้างนี้ตันนะคะจมูกข้างนี้หนองไหลละแต่จมูกข้างนี้ตันนะคะยัง หนองยังไม่ไหลนะคะก็เลยจะหน้าบวมหนึ่งเพราะกินยาแก้แพ้ไปหมดไปแล้วแผงหนึ่งนะ ยาแก้แพ้หมดไปแล้วแผงหนึ่งนะคะ ก็นี่นะคะ ก็ตอนนี้นี่อยากให้ดูนี่นะคะ อันนี้คือไม่มีสิวแล้วก็รู้สึกว่าหน้าใสขึ้นหน้าเนียนกระจ่างใสขึ้นเพราะว่า อีเงินมาอย่างนี้ลูกฮะ หมาเงินมาให้ดอ <laughs> ตัวหาประเภทดอ
แล้วลูกน้องมันไปช่องหา
เออ
ตามตัวมาหลัง
โด ข้ามเขตมาประเภทบนะ
ไปอยู่ไหนบุญ
แล้วก็โดนรถโจรนะสัว
น้องนี่มันแมว
บาเจเกยหันรถสักเตี้ยเงินมานี่ลูกมาเงินนี่นี่นี่
ไปเข้าบ้าน เล่นรถปัดหัว
เดี๋ยวกันเด้อไปเอาหมาเข้าบ้านก่อน กัน
รถจะปัด หัวสูนั่น
โอ้ยมา เงิน
แมวอยู่นี่เนี่ย
มาไปเข้าบ้านเลย มาทำไมลูกหึ มาตามทำไมคะลูกหึ สูจะมาต้อยหาอย่างหนักอะเข้าไป เออหูแล้ว
สามตัวเด็กกับมันมานี่
ฮะ
หันทั้งสามตัวกันนะ
เออมันน่ะมานี่มาเงินมา เงินมา เข้าบ้านเลย สู่มันจะเกยออกถนนสักเตี้ย โอ้เดี๋ยวก็ เป็นโตดมา
มันหันแมวดูมันบอกไก่จี้นั่นน่ะ
เออมันหล่อข้ามหาอีดำนะกันนะ นะ อ๋อไหนๆก็เดินออกมาแล้วนะคะก็เดี๋ยวมาดู บรรยากาศเช้าๆนะกลับจอไงวะ นี่นะคะ ท้องฟ้าใสมากนะ ท้องฟ้าใสมาก อากาศร่มรื่นเย็นสบายนะ ดูลม ลมพัดอ่อนๆลมพัดอ่อนๆ เอ้า นี่นะคะ มีลม เบาๆ ก็อยู่หน้าร้านนะเอาหมาเข้าบ้านก่อนเมื่อกี้ โอ้ยหน้าทำไมฉันหน้าบวมจังเลย นี่ค่ะ กำลังจะบอกว่า เห็นหน้าไหมนี่คือทดลองใช้สบู่ของตัวเองนะ ทดลองใช้สบู่ของตัวเองนะคะดูหน้าตอนนี้นะคะ ชอบไลฟ์ใน Facebook มากกว่าเพราะว่ามันไม่มีฟิลเตอร์นะคะไลฟ์ใน Facebook คือเห็นเลยไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์นะคะดังนั้นมันก็จะได้เห็นสภาพหน้าจริงๆนะคะไม่มีสิวเลยตอนนี้นะคะ ฝ้าก็จางลงกระจางลงแล้วนะคะก็ใช้สบู่ที่ตัวเองทำนั่นแหละนะคะ ก็นี่นะคะ แต่ว่าความหน้าบวมหน้าอ้วนขึ้นห้ามทักนะ <laughs> แล้วก็อากาศมันเริ่มหนาวแล้วเนี่ย เข้าบ้านอีดอก อีดอกมานี่เข้าบ้านมามาเร็ว ดอกมานี่ลงมา ดอกมา สู่เขามุนี่ไปเข้าบ้าน ไปเข้าบ้าน มาเร็ว สู่เขามุนี่มาต่อยสหากูเนี่ยจะไหนนี่ไปแล้วดอกมาเข้าบ้าน ไปดอกเลย หมา ทั้งหมาทั้งแมว <laughs> มีลูกน้องเป็นหมาเป็นแมวปุ้นต่อยลุงติงไปปุ้นไปสู่เขามายื้อพอดอ แล้ว ดูนะคะ หมามาต้อยหาเต็มไปเลย มันมาต้อยหาเนี่ยกันนี่ มันจะเคยออกถนนสักเตี่ย มันเจ๊กอย่างออกถนนแล้วก็มาต้อยหาเฮาแบบพี่เอ๋พ่อนะพ่อนะ มาแล้วฮะ มา ดอกมาแล้วมา เอาขนมมาเอาขนมหล่อสูนะมาแล้วมา ขนมหล่อสูก็นะ ไปนี่อ่ะ เร็ว แล้วขนมเร็วเร็วเร็ว อ่ะ ไปบ้านเลย หมา มาตามหา ไปบ้านเร็ว โอ้ระวังรถลูกไปสู่เขากับมาต้อยซ่าหากูจันป้าได้นะได้นะไป เข้าบ้าน หูแล้วหูแล้ว โอ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อน นี่นะคะทางเข้าบ้านน้ำหนึ่งนะคะ เชฟ เอ๊ะดูลูกน้อง ลูกน้องมาตามหูแล้วเดี๋ยวก่อน ไปงั้นปิกบ้านลูกไป นี่นะคะ ก็จะเงียบสงบนะคะ ไป สู่เขาไปต้อยหาก้นอย่างฮะ นี่นะคะ ก็ โอ้รู้แล้วลูกรู้แล้ว ลูกน้องนะคะลูกน้อง ลูกน้องทั้งหลายแหล่ไปเงิน มาดอกมา โอ้ยสี่ตัวเลยอันนี้คือไม่ใช่หมาบ้านตัวเองนะ หมาบ้านน้าป้าน้านะคะ บ้านตรงข้ามนะคะโอ๊ยโอ๊ย สู่เขามานี่นะแล้วดูมันตามเรามาติดๆเลยนะคะอ่ะอันนี้ก็บ้านน้ำหนึ่งเองนะคะก็ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยว มานี่ มานี่ แบ่งกันแบ่งกันลูกอ่ะ เอาเงินลูก เงินก็กินแล้วเอาเงิน ห้ามถูกกันห้ามถูกกันอ่ะก็ เดี๋ยว ตีสู้นะ พอแล้วครับไอ้ของกินนะ ของดอก อ่ะของเงิน หมดแล้ว หมดแล้ว แล้วดู หน้าฉลอนเลย ฮะ ห้ามตัวฮุกอ อยู่บ้านห้ามตัวก้นไปฮุกอ ให้อยู่บ้านนะห้ามตัวก้นเด็ดขาด สู่ปเจเกยออกถนนห้ามต่อย ดูฮั่น เฮ้ยยังอีก อยู่บ้านนะ อยู่บ้านบอกให้อยู่บ้านเนี่ย <laughs> ดูเงินอยู่บ้านห้ามตัวเดี๋ยวลูกเด้อ โอ้ นะคะ ทีมงาน <laughs> มาดีตัวก้นสู่เขามูนี่ อยู่บ้านเราหน้าบ้าน เดินกลับร้านก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ผิดแผนผิดแผน